พอโลในคันที่เชียงใหม่ฝ่ายว่าจะนั่งรถสองแถวคนละ150 บาท3คน300แล้วมากินร้านริมทาง พักท้องหิวมากต้องพักก่อนแล้วครับนี่กับข้าวผมสั่งน่ากินนะครับริมทางด้วยมีลม ครับอากาศที่เป็นไงนะครับเย็นไหมครับเป็นครับ
หนาวเลยพี่
เลยไหมครับ
อืม
โอกาสนี่กับข้าวมาครับ นี่แบบ
เย็นก็แปลกเลยพี่เสื้อกันหนาวขนาดเนี้ย
ใช่เหรอ นี่ลาบ คั่วหมู อันนี้ห่อหมกของเหนือครับหมกไข่ จำชื่อไม่ได้ชื่อยากมากเลย อร่อยครับ <laughs> บอกอร่อยไว้ก่อน อากาศน่ากินมากน่าโดนน่าโดน
คาแม่งโอ้โหอยากได้
ราคาโอ้โห
กับข้าวแต่ละอย่าง
เอ็งเสียธรรมชาติแล้ว
ยังไม่มีนี่เลยจานละ100บวกเลย
จู
เออ
แล้วก็มีปลาป่ะไม่รู้น่ะ
มื้อพรุ่งนี้ก็กินมาม่ากันแค่นั้นเองจบ
เออ ชื่ออะไรครับ
จะงุยวันนี้พา
เออ แต่กล้าขาวสุ่มน้ำไหมครับ
จุ่มลายน้ำเที่ยว
โอ้ อากาศเย็นไหมครับ
ยังไม่เย็นเราต้องรอ
แหมกินคำใหญ่ๆโชว์ผู้ชมหน่อย คำใหญ่ๆพูดให้ผู้ดูหน่อย ใส่ผัก
มันไม่เปลือง มันจะเปลืองไหมอ่ะ
ไม่เปลืองอ่ะ
มีไม้ป่านไม่เห็นถึงว่าละ
เป็นโอ้โหเด้โอ้โหใส่พ่อเด้โอ้โหโอ้โหใส่เด้ โอ้โหใส่ก่อน
โอ้โหแล้วปกติไม่ก็กินแบบเนี้ย
เออ ไม่เก่งจริงไม่กินปากเต็มปากเต็มคำเลยไม่เก่งจริงนี่ว่า โอ้โหไม่ได้เข้าปากให้หมดเลยอร่อยไหมครับ ให้กี่คะแนนครับ โอเคโอเค ลาบเหนืออร่อยใช่ไหมครับ โอเคครับแค่ นี่คืออะไรครับนี่มันคืออะไรครับ
ไม่รู้
โอเคโอจูครับ
ไม่รู้
โอเค